ชวนเช็คลิสต์ แปด ทักษะสำคัญเตรียมพร้อมสู่การเป็น พี อาร์ มือโปร สื่อสารมวลชนเป็นอาชีพที่ใครหลายคนอยากจะทำนะคะ แต่หากแตกแขนงลงไปอย่างละเอียดจะพบค่ะว่า ภายใต้คำว่าสื่อสารมวลชนนั้น มีหลายอาชีพที่ครอบคลุมอยู่ หนึ่งในนั้นคือ งานประชาสัมพันธ์ ซึ่งใครหลายคนมีภาพจำซึ่งอาจไม่ถูกนักเกี่ยวกับอาชีพนี้ โดยในต่างประเทศนั้นนักประชาสัมพันธ์ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยม และสามารถสร้างโอกาสสำคัญในชีวิตได้มากมายค่ะ อย่างเช่น โซซีบินิ ทันซี มิสยูนิเวิร์สคนล่าสุด ที่ใช้ความรู้ความสามารถจากความสำเร็จในการศึกษาทางด้านประชาสัมพันธ์ และบริหารภาพลักษณ์ จนสามารถคว้ามงกุฎมาครอง ผ่านการเปลี่ยนแปลงตนเอง การสื่อสารแนวคิด ทัศนคติ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า อาชีพประชาสัมพันธ์นั้นยังมีอีกหลากหลายมิติให้ค้นคว้าแต่ก่อนที่จะก้าวสู่สายอาชีพนี้ เราลองมาสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่ามีทักษะใดบ้างที่จำเป็นต้องเสริม หรือเตรียมความพร้อมก่อนทำงานจริง นายณภัทร กาญจนใจ กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัท เจ ซี แอนด์ โค Publication จำกัด กล่าวค่ะว่าการสำรวจตัวเองเพื่อวางแผนสำหรับอาชีพในอนาคตนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ประกอบกับปัจจุบันนั้น แต่ละสาขาอาชีพมีการปรับตัวเพื่อให้เท่าทันในทุกๆการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการศึกษาอาชีพในฝันและการพัฒนารวมทั้งเพิ่มเติมทักษะที่จำเป็นเฉพาะทาง ถือเป็นการเสริมศักยภาพให้กับตนเอง เพื่อรองรับการแข่งขันในโลกแห่งการทำงาน โดยได้มีการรวบรวมมา แปด ทักษะเพื่อเป็นคู่มือสำหรับเช็คลิสต์ เตรียมความพร้อมเพื่อเป็น พี อาร์ มือโปร Communication Skill ทักษะการสื่อสาร เป็นทักษะการสื่อสารสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์คู่กันการจะเป็น พี อาร์ ที่ดีนั้น ความท้าทายอยู่ที่การทำให้ทุกคนรับรู้และเข้าใจอย่างถูกต้องตามเป้าหมายที่ต้องการนำเสนอ Cooperation ทักษะการประสานงาน การทำงานของ พี อาร์ ในแต่ละโปรเจกต์นั้นมีลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุมที่เชื่อมโยงและส่งผลต่อกันในทุกภาคส่วน ดังนั้นการจะเป็น พี อาร์ มือโปรต้องประสานงานได้อย่างคล่อง เก่ง และไว Curiosity ความใฝ่รู้เป็น พี อาร์ ต้องรู้ทุกเรื่อง แสวงหาความรู้ตลอดเวลา ทันเหตุการณ์ เพื่อนำเอาความรู้มาใช้เป็นเครื่องมือในการทำงาน ซึ่งจะทำให้เราแก้ปัญหาได้อย่างเฉียบขาด อย่างมืออาชีพ Media Knowledge ความรอบรู้เรื่องสื่อ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ พี อาร์ จะต้องรู้ เพราะสื่อมวลชนเป็นบุคคลสำคัญ ที่จะช่วยส่งต่อข่าวสารไปอย่างสาธารณชน Creativity ความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ หรืองานสาขาไหนในปัจจุบัน ต่างก็ต้องการความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ ยิ่งสามารถพัฒนาได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มความปัง เพราะคงไม่มีใครอยากนำเสนอเรื่องเดิมในรูปแบบเดิมๆเสมอไป Service Mind ใจรักบริการ งาน พี อาร์ นั้นจะต้องสนับสนุนกิจกรรม หรือการสื่อสารขององค์กรอยู่เสมอ ดังนั้นการทำงานด้วยหัวใจ จริงใจในการให้บริการ จะสร้างความประทับใจ และความทรงจำที่ดีให้กับทุกคน Problem Solving ความสามารถในการแก้ปัญหา แม้จะสามารถวางแผนการจัดการได้ดีแค่ไหน แต่ว่าในการทำงานนั้นปัญหาเกิดขึ้นได้เสมอ พี อาร์ ที่ดีต้องสามารถผ่านไปได้ในทุกๆ อุปสรรคที่เกิดขึ้น Adaptability ความยืดหยุ่น และการปรับตัวอยู่เสมอ เพราะทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ พี อาร์ มือโปรต้องสามารถอยู่ให้ได้ดีในทุกๆสถานการณ์ โดยทั้ง แปด ทักษะสำคัญนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็น พี อาร์ มือโปร ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี พี อาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ